นั่นแหละจอดตรงนั้นก็ได้แล้วมาทางนี้ก่อนนะตรงมาเลยทางนี้ทางนี้ หลบกรวยไปไม่ต้องเร็วมากเดี๋ยวมันจะชนกรวย เสร็จแล้วก็ไปจอดที่เดิม เบอร์2มาครับ โอเคดีครับเบอร์3เตรียมครับเบอร์3เดี๋ยวเบอร์3เอาใหม่นะครับขาห้ามแตะพื้น ไปวนเอาใหม่เลยวนเอาใหม่ ดีครับไปผ่านจอดที่เดิมเบอร์4ครับ ดีครับค่อยๆไป เลี้ยวหลบ เบอร์5ครับเบอร์5เอ้ยทางนี้ทางนี้ก่อน เดี๋ยวเลยกล้วยอย่าแรงมาก <laughs> เกือบเลย มาเลยครับ เลย เบอร์8แต่นั่นแหละได้ได้ใช่ สุดท้ายเบอร์10ครับ ถูกต้อง